กระติกน้ำครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราจะคีบน้ำแข็งหรือว่าตักน้ำนะครับ ฝากระติกของเราส่วนมากแล้วเราจะวางกับพื้นนะครับ วางกับพื้นสิ่งสกปรกมันก็อยู่นะครับ มันจะติดมาช่วงนี้ครับ เวลาเราปิดฝาแบบนี้ สิ่งสกปรกก็จะเข้าไปในกระติกน้ำหรือว่าของที่เราตักก็คือน้ำแข็งนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินก็จะพาคุณผู้ชมมาดูเทคนิค หรือว่าวิธีการนำฝากระติกของเรานะครับ เวลาเราจะตักน้ำแข็งหรือว่าตักน้ำดื่ม ในกระติกน้ำนะครับ ส่วนมากแล้วเราจะนำฝากระติกนะครับ ไปวางกับพื้น หรือว่าวางกับภาชนะทำให้เชื้อโรคมันติดฝากระติกได้นะครับ แต่วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาดูนี่ครับคุณผู้ชมครับ ฝากระติกครับ ส่วนมากแล้วมันจะมีตรงที่จับนะครับ เวลาเราจะวางนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนมากแล้วเราจะวางกับพื้นนะครับ แต่วันนี้พ่อเพลินจะมาพาคุณผู้ชมมาทำการวางฝากระติกแบบใหม่นะครับ ด้วยวิธีง่ายๆ และไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ไปเลยครับ ไปดูวิธีวางฝากระติกด้วยกันเลยนะครับ ที่เราจะตักก็คือน้ำแข็งนะครับ เวลาเราจะตัก เราจะตักแบบนี้หรือว่าคีบแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเกะกะฝาครับ แต่วันนี้มีเคล็ดลับดีๆครับคุณผู้ชมครับ ฝากระติกแบบนี้ครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าตรงนี้ครับ ตรงที่เราจับเนี่ยครับ สามารถนำมาวางแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ฝากระติกของเราไม่ต้องวางกับพื้นเลยนะครับ เวลาเราจะตักน้ำแข็งคีบน้ำแข็งสบายครับนะครับ แล้วเราไม่ต้องถือให้ยุ่งยากด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคีบน้ำแข็งหรือว่าตักน้ำได้เลยนะครับ มันก็ไม่เกะกะนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับเคล็ดลับดีๆ ที่พ่อเพลินมาแนะนำในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ